ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิติติ ขอโอกาสพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ขอ โอกาสคณะสงฆ์ทั้งหลายขอเจริญพรญาติโยม ที่มารวมกันบำเพ็ญบุญกุศล ในวันนี้ แล้วก็ขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายที่ติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุ ผ่านทางสถานีของวัดศรีอุดมวงศ์ แล้วก็ผ่านไปอีกหลายสถานี เมื่อนี้ได้มารวมกันเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมให้แก่หลวงพ่อบุญกอง ก่อนอื่นก็ ขอ โอกาสขอเคารพหลวงพ่อ เพราะว่าเพิ่นเป็นอาวุโสเพิ่นให้โอกาสลูกโอกาสหลานดอกไม่ออกนะ หลวงพ่อเพิ่นเป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่ พระเฮา ต้องดูหลวงพ่อเป็นตัวอย่าง เวลางานภิกษุสงฆ์ หลวงพ่อท่านจะไม่มาก็ได้สั่งใครมาก็ได้แต่มือคือบ่สั่ง หลวงพ่อต้องมาดูด้วยตัวเอง แล้วก็มาทำเป็นแบบอย่างแก่พระลูกพระหลานให้รู้ นี้คือการเคารพในธรรม พระพุทธเจ้า พระสารีบุตรแสดงธรรมในพระเจ้าเสด็จไปได้ยินเสียงยังยึดนิ่งนี่ นั่นคือความเคารพเพราะความเคารพใหญ่ก็คือหนึ่งเคารพพระธรรมสองเคารพ บุคคล นี่คือหลักใหญ่ๆสองข้อ ฉะนั้นมื้อนี้ <coughs> ญาติโยมทั้งหลายที่มา ต้องดู หลวงพ่อเราเป็นตัวอย่างไว้ ท่านเคารพในธรรม เรื่องเข้าใจข้อธรรมท่านเก่งกว่าเราแต่ว่าอย่างเพิ่นจึงฟัง ฟังธรรมะฟังข้อคิดมันได้ข้อคิดฟังธรรมะไม่ใช่สนุกสนานเฮฮา แต่มันได้ข้อคิดเตือนใจ พวกว่าเฮานั่งอยู่นี่ เฮาคิดอย่างไหนพี่น้องญาติโยมนั้น นั่นแหละ ศาสนานี่ มาถึงยุคพวกว่าเฮานี่ กับยุคสมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ล่วงลับดับขันไปแล้ว เฮานี่ขึ้นมันสวยไปแม่นบ่แม่ออก ศาสนามันสวยคนสวยสิหายาก มีแต่ผู้ขี้หายผีซ้ำหาบ่กินเพิ่นว่าเด้นั่น อันนั้นโบราณเพิ่นสอนได้ไปคิดเอาเด้อ นะ ให้ตีเป็นปริศนาธรรมด้วยและตีเป็นปริศนาโลกด้วย มันถึงจะเข้าใจนั่นนะ สองพันหาโลกาสิขามโลกาขามลวง ล่วงสิเตาะต้นใหม่ให้แพร่มั่งมุนทลายมันมัน อะไรเป็นเหตุนั่นนั่นแหละล่วงหมายถึงพวกโมเฮา บ่พากันสนใจวัดว่าศาสนา มีแต่เพลิดเพลินไปแต่มันรูปน้ำเสียงไปมัน ญาติโยมทั้งหลายสิ่งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือภาพดวงตา คิดว่ามันแมนของเฮาหมดคุยอย่าง แต่วันหนึ่งมันไม่ใช่ มันต้องจากไปเฮาต้องจากไปสิ่งเหล่านี้ก็ยังอยู่ โลกใบนี้ยังอยู่เงื่อนซ่านบ้านซองรถเรือลูกหลาน ยังอยู่กับโลกใบนี้เสมอแต่เราต้องจากไป เมื่อมือหนึ่งกับวันใดเขาต้องจากไป นั่นแหละหลวงพ่อบุญกองท่านก็เตือนลูกศิษย์ว่า ท่านต้องจากไปแน่ ถ้ามองในภาพเป็นธรรมะมันก็เป็นเรื่องจริง แต่ถ้ามองไปอีกแบบหนึ่งก็บอกท่านเตือนแล้ว ว่าท่านจะไม่อยู่ อายุเพิ่นก็แปดสิบห้า พรรษาสี่สิบเจ็ดเพิ่นแก่กว่าอาตมาสองปี พูดถึงพรรษาเพิ่น ท่านก็เตือนไว้แต่บรรดาลูกศิษย์ไม่ได้เข้าใจ เหล่านี้ง่ายๆก็เลย เสยเตเว่ยไปเรื่อยๆไปวัน ทุกอย่างไม่ได้วางแผนเตรียมพร้อม ท่านั้นอาตมามาตัวนี้มื้อนี้ แค่มาดูงานไม่ใช่จะมาเทศมาอบรมพระเจ้าประสงค์หรอก เพราะสั่งพระลูกพระหลานมาดูงาน ให้มาทำงาน อย่าให้อาย อยู่อย่าให้อายตายอย่าให้ขายหน้า นี่คือธรรมะเห็นบ่ พวกว่าเฮาอยู่กูมืออยู่ที่ไหนพี่น้องญาติโยมนั่งอยู่นี่อยู่ทั้งบ้าน ฟังเบิ่งเนี่ยอยู่อย่าให้อายตายอย่าให้ขายหน้า นั่นแหละ ให้พระเจ้าไปมาถวาย ขอบุญขอคุณจากครูบาอาจารย์ เฮาเพิ่นอาวุโสพืชปฏิบัติธรรมมา เฮาเป็นพระใหม่รุ่นโนกรุ่นหลาน มาขอบุญขอคุณนำเพิ่นนั้นคือความเชื่อใจของพวกเราท่านทั้งหลาย เฮาได้กราบได้ไหว้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ได้กราบครูบาอาจารย์ที่มีวุฒิ เฮาปลื้มใจเฮาภูมิใจ แม้แต่คนเฒ่าคนแก่อายุมากแปดสิบเก้าสิบเฮายังอยากไหว้ยังอยากเคารพนั้นคือสายเลือดคนอีสาน นี้คือสายเลือดของคนไทย มันฝังบ่พี่น้อง นั่นแหละ ท่านพระเจ้าประสงค์เฮาต้อง ให้เข้าใจข้อนี้แล้วเฮาสิมีทุ่มเทงานเฮาก็มาใจเข้ามาใส่งานเลย พระที่มาร่วมในงาน จะเป็นวันสุดท้ายก็ดี พระมันจะมีหนึ่งพระเจ้าหน้าที่ หมายถึงพระทั่วไปมาดูแล ได้รับคำสั่งแต่งตั้งมาดูแล ทั้งอย่างให้เรียบร้อย สองกับพระพิธีพระพิธีต้องนั่งในพิธีที่หลวงพ่อท่านจัดไว้จะสวดมาติกาบังสกุลกี่รูป ไผสิแสดงธรรมไปนั้นก็จัดนั้นคือพระพิธี ชุดที่สามคือพระรีตอง ทุกท่านทุกองค์ เป็นสมณะสารูปเหมือนกันโอ๊ยบ่เป็นเรื่องของผมบ่เป็นเรื่องของท่านเป็นเรื่องของหลวงพ่อจังหวัดเสร็จเลยพูดอย่างนั้น ไม่เคารพในธรรมไม่เคารพในหน้าที่คนเรามีหน้าอยู่สองอย่าง หนึ่งหน้าที่สองหน้าตา หน้าตาผมว่าเฮากระแดงสิละ พ่อแม่ให้มาซ้ำนี่บ่จบบ่งามหยังดอก ขี้ร้ายจังสิละ แต่หน้าที่ต้องสวยงาม นั่นคือเฮาต้องการ เป็นอย่างเขาจึงสิสอบเขาต้องการต้องคัดเลือกเพราะคัดหาหน้าที่ไม่ใช่คัดหน้าตา หน้าตามันดีได้ก็ถือว่ามันผสมผสานกันไปก็ดี แต่ถ้ามันให้หน้าที่มันดี นั่นแหละพระเจ้าพระสงฆ์เฮามาซอยงานครูบาอาจารย์ให้มาขอบุญขอคุณจากท่าน เพิ่นชนะแล้วตายในสงครามเราภาษาบ้านเฮา ท่านสละชีวิตของท่านในผ้ากาสาวพัส เหลือไว้แต่ร่างกายสังขาร ฝากไว้กับญาติโยมฝากไว้กับเจ้าพระสงฆ์ที่เป็นลูกเป็นหลาน นี่ ฝากไว้กับหลวงพ่อพระเดชพระคุณที่เป็นผู้บังคับบัญชาทางด้านการปกครอง เฮามาจัดการกันให้มันเรียบร้อยอย่าให้อาย เฮาผู้ทำงานนี่ ยังบอกไว้แล้วอยู่ ก็อย่าให้อายตายอย่าให้ขายหน้า ถ้าหลวงพ่อเฮ็ดบ่ดีหมู่พระสวยบ่ดีมันนี่เขาก็สิเว้าพื้นไปจะฮอดชั่วใดชั่วใดเพิ่นแม่นบ่มันอายบ่บาดนี้เนี่ย นั่นน่ะ ท่านต้องตีให้เป็นปริศนาธรรมตีปริศนาโลกให้ออก ในการฟังธรรมพี่น้องญาติโยมเฮา ให้เราทำหน้าที่ของเรา ศรัทธาหรือไม่ศรัทธาแต่ว่าคนสิมาบวชนี่มันหายากเด้ ญาติโยมทำบุญอยู่บ้านใส่บาตรแต่ดูคู่มือนี่พระวิได้ปรารถนาบวชเจ้าคนบ่นั่งอยู่นี่ ยากไม่ออกคือกันเคยปรารถนาให้ลูกให้ผัวเจ้าของบวชบ่ บ่มีมีแต่ไปหาทำการทำงานมีเงินเดือนเงินดาวปรารถนาไปพูด มันก็ร่นที่บาทนี่ว่าแต่ตรงนี้ดีที่สุดไม่มีใครเอา ดีจึงคนกราบคนไหว ก็ยังขาหาให้เบิดคุณแนวฝนตกก็บ่ได้เรื่องหลอดแดดออกก็บ่ได้บ่เอาพระเจ้าพระสงฆ์เฮา มันไกลมันเนี่ยนะมันสิเป็นร่วงที่ซื่อเห็นบ่ ก็อยู่ไปซื้อบ่ได้มีขาดการปฏิบัติบ่ได้บริหารการงานนี่หยังเลยบัดนี้ พระที่อยู่ต้องสร้างศรัทธาญาติโยมให้ได้ ดูที่ตัวเฮาเนี่ยอย่าเฮาจะเป็นร่วงเจาะต้นไม้เพียมากมุนทลายได้ยาคู่ ญาติโยมคือกันหน้าที่ของโยมคืออะไร หน้าที่ของเฮา คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาทานศีลภาวนาต้องมี ตื่นเช้ามาได้ให้ทานบ่ ชาติก่อนเนี่ยเขาเป็นอย่างเขาบ่ฮู้ดอกพี่น้องนั่งอยู่นี่เบิดทุกคนเนี่ยคนเจ้าคู่พร้อมแน่นบ่ เขาบ่ฮู้ได้ชาติก่อนเขาเป็นอย่างนะ ชาติหน้าอีกเขาก็บ่ฮู้อีกว่าเขาสิเป็นอย่างนั่นนะ แต่ว่าชาตินี้เนาะมาเป็นคน มาพบพุทธศาสนา สอนดีสอนชั่วบาปบุญคุณโทษให้ฮู้จักเบิดคุณแนว ดีเพิ่นก็เห็นนำทำตามชั่วเพิ่นก็ให้ละให้เศร้า แต่พวกเฮาบ่เอา กินเหล้าบ่ดีก็พากันกิน ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ติดเหล้าอันดับสามของโลก มีด้านเรามากมายไกลกอง พระประกาศกันทุกวันพระแปดคำสิบห้าคำสุราเมรยะผิดศีลข้อหาห้ามแต่ก็มีเกิดขึ้นหลาดเดินทั่วประเทศ มากหลายกว่าวัดวัดมีอยู่สามหมื่นสองแต่ว่าปี หกสี่นี่วัดร้างไปหมื่นวัด รวมมาเรื่อยๆมาก ยังเหลืออยู่แค่สองหมื่นหกพันวัดทั่วประเทศ รวมสำนักสงฆ์พร้อม นี่ปีหกสี่นี่นะวัดเท่านี่บ่มีพระถึงหมื่นวัดเลยทั่วประเทศ ข้อมูล ก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมานี้ น่าใจหายบ่พี่น้องญาติโยม พอออกแห่งบ่ใครเข้าวัดเขาว่าพอออกไปอยู่ในคุกกุนแนนอยู่พุ่นน่ะขอนแก่นอุดรอุบลไสก็สร้างแนนเบิด ล้นคุกไม่ออกให้แน่เข้าวัดหลายแน่ ติดคุกหน่อยมีบ่กี่คนแต่ละหม่องแต่ละหม่อง ถ้าจะเบิกข้อมูลรายละเอียดนะ เอามาชี้แจงให้ในเบิดพระนี่บ่ธรรมดาเด้อ แต่ว่าหากบอกว่าตัวนี้ นั้นชี้มูลเหตุว่า ร่วงสิเจาะต้นไม้ให้แพ่หมางมุนทลาย นี่คือคนทั้งหลายสิพากันเด่นถือกามเป็นเรื่องใหญ่ถือศีลธรรมเป็นเรื่องน้อยเอาไว้เพื่อเทื่อหลัง วัดก็ได้กลายมาเป็นดอนพุตาเป็นเจ้าปูพระเป็นตุ๊กตาอยู่ในวัด ลูกเสียเมียตายจังมากครับถ้าทำเทื่อนึง แต่ให้มาปฏิบัติธรรมไม่มีเว้าอยู่ตลอดเวลา สอนอยู่ตลอดเวลาไม่เคยสนใจ ไปวิ่งหาอย่างบัน โยมทั้งหลายก็หาภาพลวงตา หลงสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นตอนนี้จากไปหลังจากฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงพ่อแล้วอย่าพากันหลงภาพลวงตา เพราะเราต้องจากสิ่งเหล่านี้ไปแน่นอน ลูกเรารักหลานเราชอบสามีเราก็เป็นคนอื่นภรรยาเขาเป็นของคนอื่นเนี่ยกันเขาตายไปเนี่ย อย่าสิพาก่อนจองหองผู้ใดก็ได้ว่าแต่ของกูของกูบัดกูแนว มันโมแมนหรอก อย่าไปเสือปานนั้น บัดเฮาตายพวกมันนี่ไผไปน้ำเฮาแน่ หลานที่เฮาหักหลานที่เฮาแพงลูกที่เฮาชอบสามีที่เฮาชอบภรรยาที่เฮาชอบเขาไม่สนใจเรา จ้างผู้อื่นไปหามซ้ำหามไปให้เจ้าคู่เจ้าคู่กับเผาถิ่ม บ่เอาซ้ำ แต่พอเจ้าคู่เพิ่นเลือกบ่ได้ หามคนตายมาเพิ่นก็เอา แม่นบ่แม่นสิเป็นคนขี่ซัวขี่เลี้ยวไปไหนก็สร้างเอาคือเก่า เพราะท่านถือเมตตาธรรมเป็นใหญ่ เพิ่นก็เอาบ่ว่าบ่ติโอ้ยอินมันขี้เราบ่เอาหรอกผู้นี้มันขี้เราบ่ให้บ่ให้เผาวัดหรอกเพิ่นก็บ่เคยเว้า ไม่มีท่านช่วยอย่างหลวงพ่อบุตรซอยเอาเห็นว่า ไม่มีท่านช่วย ท่านไม่ได้คิดนะนาทีสุดท้ายครูบาอาจารย์ท่านจะมีเมตตาธรรมท่านสูง พวกมาเฮานี่บ่เอาแล้ว เถียงกันผิดกันปันบนพี่เป็นน้อง ญาติซิ่งกันสมสมบัติมากมายกูได้หน่อยมึงไงไรพ่อแม่ตายบริกินของเขาแจก อย่าไปเถียงกันเรื่องบ่เป็นเรื่องเป็นเล่า นั่นแหละนั่นน่ะคือหลงภาพลวงตา อย่าหลงภาพลวงตาพวกมเฮา ธรรมธาตุของครูบาอาจารย์ไม่เคยจากไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่เคยจากโลกนี้ไปเลย เหมือนกับแสงพระอาทิตย์ เฮาสินั่งเครื่องบินไปประเทศใดก็สร้างในโลกใบนี้ก็เห็นพระอาทิตย์ดวงเดียว เห็นพระจันทร์เห็นดาวคือกันเบิดอาตมาไปมาแล้วจังเว้าได้ ไปยุโรปก็ไปมาแล้วนั่งเครื่องบิน สิบกว่าชั่วโมง ไปเพิ่นไปนั่งต่อไปอีกไม่ออกพันเป็นยี่สิบกว่าชั่วโมงก็เห็นตะเวนดวงเดียวนี่แหละพี่น้อง เห็นดาวสร้างดาวฮาวดาววี่พระจันทร์อันเดียวกันเบิดบ่ได้แตกต่างกันเลยม้วนม้วนนี้ เพียงแต่คนคนละภาษาพื้นที่อากาศอาจภูมิประเทศอาจจะแตกต่างกัน เท่านั้นเอง สิ่งที่ดีมีเยอะแยะ ที่เฮาไปศึกษาเบิ่งจะเห็นตัวนั้นแต่สิบ่บอกตรงนี้ นั่นน่ะ มันจะทุกอย่างก็จะเป็นภาพลวงตาเรา นี่แหละ คำสอนพุทธเจ้าก็เปรียบเหมือนพระอาทิตย์ บ่แม่นว่าให้แต่ประเทศไทยอย่างเดียวไม่ให้อินเดียอย่างเดียวไม่ให้คนนั้นบ่ให้นายก่อนบ่ให้แต่พระเจ้าประสงค์อย่างเดียวบ่แม่นเด้ ญาติโยมก็ต้องมีด้วย นั่นแหละก็เหมือนแสงพระอาทิตย์ให้สว่างโลก ไปอยู่ไสก็ต้องสว่างแม่นบ่ใจมนุษย์มันมืดโลโกโลกมันมืดโลกมันบอด ตัวนี้แหละ คันบ่มีแสงพระอาทิตย์มันก็มืดสนิทเลย ใจเฮาคือกันญาติโยม ถ้าบ่มีธรรมะนี่ใจมืดใจบอดเด้ อยู่หน้าวัดก็บ่เห็นวัดพระเจ้าพระสงฆ์ผ่านหน้าบ้านก็บ่เคยสิใส่บาตรสิใส่ไปหยังพื้นใส่ก็ฉันบ่เบิดหรอก พระสองสามองค์นึงว่าไปหันเจ้า นั่นแหละดวงสิจอตนไปเห็นบ่ พระเพิ่นบ่ได้ฉันหลายดอก แต่ว่าหน้าที่ของโยมจะบกพร่อง พอใดเห็นคนตายบุคคลมาใส่บาตรแน่นั่งอยู่นี่ บ่มี ใครเห็นคนตายมาทำบุญแน่บ่มี มีแต่แต่โมทนาบุญน้ำเฮาก็ให้บุญไปหาเท่านั้นแม่นบ่ บ่มีหรอกท่านอย่าหลงพวกว่าเฮาจะหลงเมื่อให้รีบเอาทำเอาดีเรารู้พระเจ้าสอนไปแล้ว เกิดแก่เจ็บตายพระเจ้าเป็นคนสอน เพิ่นค้นพบแล้วจึงมาสอนพวกเฮา แล้วทุกคนก็ดีกหนีไม่พ้นด้วย เป็นอย่างเฮาบ่คิด เฮาจะไปเอาอย่างบาดเจ้า นั่นแหละหน้าที่ของเฮาอุบาสกขอให้มันสมบูรณ์ต่อการให้ทาน พระหน้าที่ของพระเฮาศีลสมาธิปัญญา นี่คือคุณธรรมของพระเฮาอันเยี่ยม ศีลสมาธิปัญญาตัวนี้ต้องเข้มแข็งพระเฮา ส่วนญาติโยมต้องทานศีลภาวนา มันจึงมันจึงได้เด้ คันบ่มีศีลนี่บ้านเมืองเห็นบ่กูเมืองเละเทะไปนั่นบ่มีศีลมีธรรมเว้าไปสารพัดสารเพไปนะ เว้ากันคำหยาบคำค่ายด่ากันบ่มีผู้น้อยผู้ใหญ่ ฟังแล้วบ่ม่วนหู แต่ว่าอย่างนั้นคือคนมันหลง ต่างคนต่างมีความหูโสกันอยากเป็นใหญ่ ตกลงกันบ่ได้จึงเพ่มางแตกหนี สามัคคีมันขอนเขาหมู่เดียวก็เป็นหลายฝ่าย น้ำกับไฟเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ศาลเจ้าจึงสร้างเป็นเพิ่นว่านะ นี่นะมันเกิดขึ้นในสังคมพวกพี่น้องญาติโยม สองพันห้าโลกาสิขามลวงเนี่ยนะ มันผ่านไปเป็นในบัดนี้บ่ นี่นะต่างคนต่างมีความหูโสกันอยากเป็นใหญ่บ้านเมืองก็เป็นอย่างนี้ ครูบาอาจารย์เตือนตลอด ศีลธรรมบ่มาโลกาวินาศเด้อ คนขาดศีลขาดธรรมความไม่ยำจะเกิดในสังคมเพิ่นก็เว้าตลอดครูบาอาจารย์เขียนให้พวกเฮาอ่านตลอด แต่เฮาเป็นคนมืดคนบอดพี่น้องญาติโยม บ่ได้สนใจคนนั้นเลย ไปแดนแต่น้ำอื่นพุ่นบาน นั่นล่ะ ก็ได้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาในเฮาก็ได้ หน่อยลงไปบัดคนเลยบ่สนใจบัด พระสิเว้าบ่ได้ก็สร้างบ่สนใจข่อยบ่เฮ็ดนำข่อยบ่สนใจหั่นนะ เป่าจะได้ก็แล้วอ้อยก็แล้วนะไม่หยังบ่มีศรัทธาแม่นบ่แม่ออกใจบ่ศรัทธาด้วยแสนสิอ้อยกับปันดาเพิ่นว่า ใจบ่ศรัทบ่ศรัทธานำเว้าดีก็คือหายเพิ่นว่าหลวงพ่อว่านี่เพิ่นสิเครียดให้ได้นี่ห้วยหลวงพ่อคือเว้าหายแท้บ่สิว่าล่ะ ต้องฟังเบิ่งซะก่อนญาติโยม จึงจะเห็นคุณค่า นั่นนะ ขมมันเป็นยาเด้อนะ แต่บอกหวานๆนี่อาจสิตัวถือตัวก็ได้เด้เฮาเห็นบ่นั่นนะ หวานนั่นเป็น มันก็ดีขมหักเป็นยาแท้ กินหลายท้อง มันเป็นยาตัว หวานนี่มันเป็นร่มไหมขมเป็นยาเฮาเว้ากันอยู่แต่นั้นเอามาใส่ธรรมะเข้าไปให้มองเป็นปริศนาธรรม นั่นน่ะเพิ่นว่าหวานมันเป็นร่มแท้กินหลายท้องสิอืด ขมเป็นยาบ่แพ้กินหลายท้องบ่เสีย โบราณเฮาเพิ่นสอนไว้โบราณเฮานี่เพิ่นคนมีปัญญาหลายแต่นี่แม่ว่า แต่ท่านอยู่ด้วยระบบศีลธรรมมาเมื่อก่อน ศีลธรรมบ่ได้เผยแผ่อย่างมากมากแต่ท่านก็อยู่ในระบบศีลธรรม เป็นคำบอกคำจามาเตือนบอกมาเฮารุ่นหลังให้คิดในอ่านกัน จังสิได้นี่ นั่นนั่น เมื่อเฮาเข้าใจบัด ให้เฮามาทำตรงนี้ ให้มันสมบูรณ์ในฐานะเราเป็นอุบาสกอุบาสิกา เสียสละพวกมเฮา ให้เขามาเฮ็ดตรงนี้ ให้เขามาทำตรงนี้ หลวงพ่อบุญกองท่านจากไปแต่ร่างกายสังขารยังฝากเราไว้อยู่ ฝากไว้ให้พวกมเฮานั่งอยู่ในเบิดทั้งพระเจ้าประสงค์ทั้งพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้เราจัดการให้ดูดีดูงาม สมกับท่านเป็นสมณะสารูปที่จากไปในผ้ากาสาวพัส พวกมเฮาอยู่นี่บ่มียังบ่ทันแน่นอนเด้ ว่าจะได้ไปเหมือนท่านเลย จะได้ไปบ่แต่ท่านไปแล้วท่านชนะแล้ว นี่เป็นสิ่งที่ควรภูมิใจนี่เรามาตรงนี้เรามาให้เราไม่มาเอา ถ้าให้ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ทำเป็นแบบอย่างบัดเฮาทำเป็นแบบอย่างแก่ญาติแก่โยมทั้งหลาย พวกท่านบางคนอาจจะบ่เคยเห็นแบบนี้ นั่นแหละ ในเขตปกครองเฮาหูจักเฮาหูจักหลวงพ่อบุญกองหูจักลูกศิษย์เพิ่นจักญาติโยมเพิ่นหูจักหลวงพ่อเจ้าคุณเพิ่น เฮาก็พากันมา ให้ความอบอุ่นแก่ครูบาอาจารย์ นั่นแหละเพิ่นเห็นญาติโยมเพิ่นก็ดีใจเด้ ดีใจหยังบ่แม่นว่าเพิ่นสิได้หยังเฮาบ่แม่นเด้ ในความภูมิใจว่าเรื่องของพระศาสนา เรื่องของพิธีการเหล่านี้มันเรียบร้อยดีงาม แม่นครูบาอาจารย์เพิ่นจะมีบุญบารมีมากมายบริวารบ่หลายก็ตามแต่เรานับเราเป็นหนึ่งที่จะต้องทำให้ได้ นี่สิ่งนั้นเนี่ยอาตมาเข้าใจมาตลอดติดตามความเคลื่อนไหวแต่หลวงพ่อเพิ่นเข้าโรงพยาบาล ก็ติดตามมาตลอดเพราะอาจารย์สมบัติเป็นลูกศิษย์ท่าน แต่ว่ามีภารกิจช่วงนั้น หลายอย่าง พอวันที่หนึ่งหลวงพ่อละสังขารเขาก็แจ้งไป ความเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยมาหูวัด ลูกศิษย์ก็ต้องไปติดงานทางอื่น อาตมาก็สั่งไปว่า ทันไหม ให้ทันให้ดูดีอย่าให้ขายหน้า หน้าเฮาอย่าให้มันได้ขาย ให้รักษาหน้าที่ ให้ดี ให้หลวงพ่อเพิ่นภูมิใจ เพิ่นมาเบิ่งลูกหลานเพิ่นพระภิกษุสงฆ์ใน วัดนี้หรือไหนก็ตาม ก็ถือว่าเป็น ลูกหลานของหลวงพ่อเจ้าคุณวัดเพราะเราเป็น ธรรมทายาท เพราะนั้นการแสดงพระธรรมเทศนา การพฤติปฏิบัติอย่างอื่นอย่าไปเว้ามันญาติโยม พระกรรมฐานมีสองสาย สรุปแล้วนะหนึ่งสายป่าสองสายบ้าน สายบ้านก็มีกรรมฐานมาแต่หลวงพ่ออุปัชฌาย์ให้มา สายป่าก็มีกรรมฐานแต่อุปัชฌาย์ให้มา พระสายกรรมฐานสายป่านี่เพิ่นสิเฮียนเวทมนต์คาถาอาคมเก่งกล้าไม่ออก เสกนั่นเสกนี่ได้เบิดคู่อย่าง แต่ว่าขันเพิ่นลมหายตายจากไป พระเรานั่นสืบบ่ได้เพราะ บ่เก่งคือเพิ่น คาถาก็บ่ศักดิ์สิทธิ์ อาตมาอยู่กับครูบาอาจารย์เพิ่นพาไปกราบสมัยเป็นสามเณร ไปกราบหลวงปู่นั่นพ่อทานนั่นพ่อทานนี่เพิ่นเก่งสมัยนั้น เพิ่นนะ ซาดื้อไปต่างๆนานานั่นแหละ ความเฮาก็เข้าใจอยู่เฮาเป็นเด็กน้อย บ่เข้าใจหรอกเข้าใจแต่ว่าเพิ่นเก่ง แต่เมื่อสุดท้ายครูบาอาจารย์นั้นละสังขารไป ปรากฏว่าบ่มีลูกศิษย์เฮ็ดนำใดเลย เพราะหยังบ่เก่งคาถาคือเพิ่นเฮียนบ่ได้ใจบ่กล้า แต่ กรรมฐานสายบ้าน สายป่าบ้านกรรมฐานสายป่านี่ หัดโยมสวดมนต์ทำวัด หัดโยมนั่งสมาธิหัดโยมฝึกโยมใส่บาตร ครูบาอาจารย์เหล่านี้จากไป ลูกศิษย์เฮ็ดนำได้เบิดคือเก่า นั้นคือให้ปฏิบัติตัวเป็นธรรมทายาท ญาติโยมนั่งอยู่นี่พระเจ้าพระสงฆ์ยาคู่นั่งอยู่นี่คือกัน ให้พากันพาญาติโยมเฮ็ดให้เป็นธรรมทายาท อย่าเป็นอย่างอื่น อย่าไปคิดว่าเฮาสิพิเศษวิโสอย่าไปคิด ถ้าคิดทำตัวให้เป็นธรรมทายาทเฮาจากโลกนี้ไปญาติโยมยังกราบไหว้ เหมือนเดิมยังสอนพระสอนโยมยังสอนญาติโยมใส่บาตรบิณฑบาตสวดมนต์ทำวัตรนั่งสมาธิเดินอยู่กับนั้นคือธรรมทายาท คือเขาต้องการเป็นสั้นว่า พระศาสนาสืบกันมาด้วยธรรมทายาท บ่แม่น สืบทอดมาเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ได้ อันนี้ให้พากันเข้าใจจังซั่น แต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดสอนญาติโยมมันก็เป็นของยากบัด แต่ญาติโยมเองน่ะเบื่อบัด ไปนั่งสมาธิโอ้ยปวดแข้งปวดขาไปนั่งก็บ่ได้จังซั่นจังซี่สารพัดไปไปหานั่งกินเหล้านั่งเล่นไพ่เมื่อคืนตัวแจ้งไปมันจมปวดขา เห็นบ่เขามันขี้ร้ายคือพวกเล่นไพ่ได้พวกหมู่เฮานี่ เขาไปนั่งตกเบ็ดไปหานั่ง ท่าทอดท่าตึกแหนี่นั่งอยู่หันเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเขาคือบ่จมจะคว่ำตากแดดอีกต่างหาก มุดออกลอก ปันขั้วเกียร์ขี้ตม เขาคืออยู่ได้ แต่มันนั่งอยู่นี่อากาศสบายมีพัดลมเป่าให้มีข้าวให้กินมีน้ำให้กิน มีทุกอย่างสะดวกอย่างไม่เอา ให้ไปเอาอีหยังบัดนี้เอา อย่าคิดว่าคิดว่าเรื่องศาสนาเป็นของพระ ศีลสมาธิปัญญาเป็นเรื่องของพระนั่งสมาธิเป็นเรื่องของพระมันบ่แม่นเด้อุบาสกอุบาสิกา มันต้องมีตัว นั่นแหละ ให้มันขาดที่พวกหมู่เฮา แล้วบัดถ้าเฮาบ่เกิดเป็นคนจะได้เฮ็ดบ่พี่น้องญาติโยม เอา คันบ่เกิดเป็นคนบ่ หลวงปู่ชาสอนไว้ เกิดเป็นคนให้ได้ทานเด้อเพิ่นบอกญาติโยมเป็นพันเป็นหมื่นฟังเทศน์เพิ่น เพิ่นก็เทศน์ไปเนี่ย เกิดเป็นคนให้พากันได้เกิดเป็นมือเป็นเว้นมาให้พากันให้ทานนะโยมเด้อเพิ่นบอก เป็นอย่างที่หวังสันแม่ว่า ข้าวเม็ดนึง มันไปตกในท้องกระแตกระแตก็มีแห้งแม่นบ่ ไปตกในท้องนกนกก็มีแห้ง ข้าวก้อนนึงเท่าปมือเฮานี่ไปตกในท้องหมาท้องแมว หมาแมวมันก็มีแห้ง ข้าวตะเพียนหนึ่งก้อนหนึ่งไปตกในท้องพระพระเจ้าพระสงฆ์ก็มีแห้งที่จะต้องบำเพ็ญ ศีลทานไปทั้งหน้าบำเพ็ญบำเพ็ญประพฤติพรหมจรรย์ไปเห็นบ่ นี่มันเป็นสิ่งที่เลิศประเสริฐไปถ้าใจญาติโยมสูงขึ้นไปก็ให้ทานแก่สมณะชีพราหมณ์ได้ แต่นั้นเห็นหมาเห็นแมวเขาเลี้ยงไว้ยายเขาหิวเขาหอดก็ปากบ่เป็น เขาเป็นคนอาภัพอยู่แล้วสัตว์เหล่านี้เป็นสัตว์ที่อาภัพ สวดต่อไปปฏิสวดให้ฟังอยู่แล้ว เขาเกิดมาเขาอาภัพอย่าไปขาไปตีเขาไม่ออก เขาอาภัพอยู่แล้วสัตว์เดรัจฉานนั่นนะนอนข้างหนึ่งก็ถือดิน ข้างหนึ่งให้ยุงให้หินจอฝนตกก็ต้องเปียกนั่นคือเขาอาภัพ เราอย่าทำตัวเป็นอาภัพบุญวาสนา เฮาเกิดมาพบพุทธศาสนาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ยังอยู่ นั่นแหละให้ขวนขวายในการสร้างความความดี พออย่างเฮาจะบ่เป็นคนอาภัพ นั่นเอง แต่มันจะแก้ไขบ่ได้ได้บาง บางคน เกิดขึ้นมา พ่อแม่ส่งเสียเราเรียนไปบัดจนทำการทำงานมีเงินเดือนเงินดาวบ่เคยสนใจสองเท่าอย่างเงินเลยบ่มี บางคนนะนั้นเราก็อาภัพคิดได้ตอนมีลูกมีเต้าแก่โตมาสี่สิบห้าสิบคิดได้ คืออยากมาหาพ่อหาแม่อยากมาตอบบุญนี่ปรากฏพ่อแม่ท่านตายจากแล้ว เราก็กลายเป็นคนอาภัพบุญวาสนา จากพ่อแม่เห็นบ่ ครูบาอาจารย์ที่คุณเคยเฮาคือจึงพระเดชคุณหลวงพ่อหรือพระเจ้าพระเจ้านี่ เฮาควรควรที่จะไป บุธรรมประถากดูแลเพิ่นบ้าง บางครั้งมันเข้าคิดได้กับเฮาครูบาอาจารย์เพิ่นละสังขารจากไปแล้วเครื่องสิ่งที่เราเห็นบ่ เฮาก็อาภัพบุญวาสนาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีก อาภัพบุญ จากพ่อแม่ยังบ่แล้วยังอาภัพบุญวาสนาจากครูบาอาจารย์ ฉะนั้นเฮาเป็นญาติเป็นโยมเด้อ ให้ทำตัวให้ถูกต้องตามหลักศีลหลักธรรมศีลห้านี่แหละเป็นหลักแก่เฮา ให้คิดให้มันดีจังซั่นเป็นอย่างว่าซั่นบ้าน ก็เหมือนเราเป็นลูก เฮาเป็นลูกศิษย์ก็สร้าง เป็นลูกพ่อแม่ก็ตาม อย่าพากันเป็นลูกคิกลูกขอเด้อ ลูกคิกลูกขอเป็นหยังมันฝัดมันวี่พ่อแม่หูจักอยู่ลูกขอคนเฒ่า รุ่นใหม่นี่บ่หูจักดอกรุ่นซ้ำนี่หูจักอยู่นี่รุ่นอาตมานี่หูจักรุ่นนั่งอยู่ไหนหูจักขอคิกหูจักอยู่ คิกลูกอยู่ข้างนอกขอลูกอยู่ข้างใน แต่มันสิฟัดมันวี่พอแม่มันปกแป๊ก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 คิกก็ได้แม่นบ่ขอคือกันงัวกินหยังกำลังเก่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 งพอไปไหนเห็นบ่ นั้นลูกขิกลูกขอมันจะฟัดพ่อฟัดแม่ เฮาอย่าทำตัวเป็นคนแบบนั้นขอให้ลูกทุกคนทำหน้าที่เป็นลูกแก้วลูกแหวนของพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ให้คิดเปรียบเทียบพระเจ้าประสงค์เฮาคือกันเด้ อยู่กับครูบาอาจารย์อย่าทำตัวเป็นลูกขิกลูกขอ มันฝัดมันวี่ครูบาอาจารย์ต้องทำตัวเป็นลูกศิษย์เป็นลูกแก้วลูกแหวน นั่นแหละ ฉะนั้นครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้ เกิดเป็นคนมันว่าเฮาหูจากญาติโยมก็ใส่บาตรให้เฮาฉัน ต้องมีเมตตาแก่เขาหนึ่ง อย่าลืมบุญคุณคนที่สร้างเสนาสนะให้อยู่ สอง อย่าลืมบุญคนที่ใส่บาตรให้เราฉัน สามอย่าลืมบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอน ถ้าไปเริ่มสามข้อนี้ชื่อว่าเนรคุณ หลวงปู่ชาเขียนไว้บักใหญ่เลยทุกคนทุกคนอยู่ในวัดเพิ่น เตือนพระเตือนเนี่ยในความเข้าใจ ฉะนั้นมื้อนี้ อาตมามีโอกาสมาให้โอวาท นิดหน่อย เพราะว่า เขาถือทำพิธีอย่างอื่นอยู่ บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ จิตญาติโยมก็ดีจิตของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือภิกษุสงฆ์ก็ดี มื้อนี้ให้ฮ้อนน้อมถวายเป็นกุศลถวายแก่หลวงพ่อบุญกองที่ท่านจากไป ให้ญาติโยมทุกคนคิดอย่างสั้น ธรรมะที่ให้ไปนี้มันเป็นไหนก็ตามให้มันเป็นดอกไม้ธูปเทียนอันสวยงาม ไปบูชาคุณของท่านในท่านอาวุโสกับอาตมา ให้ทุกคนคิดแผ่เมตตาส่วนทุกคนเด้อ ฉะนั้นค่ำคืนนี้ ก็คงจะสมควรแก่เวลา เตือนจิตเตือนใจของพวกเราท่านทั้งหลายเด้อพี่น้องญาติโยมเด้อที่นั่งฟังอยู่ทางบ้านก็ดีอยู่นั่นทำแห่งนี้ก็ดี ชีวิตของเฮามีแต่ความสูญเศร้า เสาเฮือนนับมือกิ้วมันนะ นับตั้งแต่เฮือนสิลมลงพื้นในแผ่นดิน ชีวิตมีแต่ความสูญเศร้าคือเดือนแห้มนับมือลา นับตั้งแต่สิมืดอือตื้อไปหน้าสิบ่เห็น ถ้าไม่มีภาพถ่ายลายเซ็นเราไม่ไม่มีใครเลยมันสาบสูญไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นนี่คือภาพลวงตาวันหนึ่งภาพเหล่านี้ต้องจากพวกเราไปแน่นอนท่านสาธุอนุโมทนานับท่านอย่างทุกผู้ทุกคนเน้อสมควรแก่เวลาจึงขอยุติเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
ท่าน